สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกให้ท่านเข้าไปที่ช่อง แล้วก็ไปที่ playlist ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือแปดมิลแปรงเบอร์สอง วาล์วเยอรมัน เรื่องลูกแล้วก็เจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับ อี พี นี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ เวลาที่ท่านยิงแล้วทำกลุ่มไม่ได้ สาเหตุเกิดจากเข็มกับบูทไม่ดีนะครับมันเป็นยังไงเข็มกับบูทไม่ดี โอเคนะครับ เริ่มมาเลยนะครับ เวลาที่ท่านได้เข็มมาอาจจะเป็นเข็มที่ท่านใช้อยู่ปัจจุบันนี้ หรือว่าเป็นเข็มที่ท่านซื้อมา มันจะต้องเข้ากันกับบูทให้ได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะทำกลุ่มไม่ได้ อย่างเช่น เข็มตัวนี้นะครับ เป็นเข็ม เอฟ เอ็กซ์ กับบูทถ้าเข็มตัวนี้มันป้อนลูกไม่เข้าไปในรังเพลิง มันจะทำให้กลุ่มไม่ดีเลยนะครับดูนะครับ นี่คือเข็ม แล้วก็บูทแล้วก็ลูกนะครับ เวลาที่เราป้อนลูกเข้าไปเข็ม เอฟ เอ็กซ์ สังเกตไหมครับว่าเข็ม เอฟ เอ็กซ์ มันจะใหญ่ มันจะดัน ตรงกระโปรงของลูกนะครับ กระโปรงส่วนนอกของลูก เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นเข็มธรรมดา มันเล็ก มันจะดันด้านในนะครับ ของลูก เห็นไหมครับนี่ ดันด้านในนะครับ เข็มธรรมดาดันด้านใน เข็ม เอฟ เอ็กซ์ ที่มีรูมันจะดันด้านนอก ขอบกระโปรง มันก็เลยทำให้เข็ม เอฟ เอ็กซ์ กับเข็มธรรมดามันต่างกันเห็นไหมครับ ความยาวต่างกันเยอะ แต่ถ้าท่านได้เข็มธรรมดาไปแล้วมันสั้น อะไรจะเกิดขึ้น มาดูกันนะครับ เวลาที่ท่านป้อนลูกนะครับ ป้อนผ่านบูทตรงนี้นะครับ อ่า บูทอยู่นี่ เข็มป้อนเข้ามา ถ้าเข็มของท่านมันสั้นนะครับ มันสั้น นี่ครับ ป้อนได้แค่นี้ อ่า สมมติว่ามันป้อนได้แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมันป้อนเข้าไปได้แค่นี้ อะไรจะเกิดขึ้นครับ มันจะทำกลุ่มไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกมันไม่ขึ้นไปนอนในรังเพลิง เข็มที่ดีกับบูทที่ดี จะต้อง ดันลูก เข้าไปนะครับ อ่ะเข้าไปประมาณนี้นะครับนี่ครับ มันต้องเข้าไปประมาณนี้นะครับมันถึงจะใช้งานได้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกจะต้องเข้าไปนอนในรังเพลิงแบบนี้นะครับ มันถึงจะโอเค บางท่านทำกลุ่มไม่ได้ อ่า เปลี่ยนลำแล้วก็แล้วนะครับ แต่ท่านไม่ไม่ได้ดูสาเหตุ ของเข็มกับบูทของท่านว่ามันใช้งาน ได้ไหม ตั้งแต่ท่านซื้อมาท่านก็ยิงแล้วก็ทำกลุ่มไม่ได้เลยท่านก็เปลี่ยนลำไปแล้วสี่ห้าเส้น มันก็มันก็ยังทำกลุ่มไม่ได้ ให้ท่านกลับมาดูนะครับบูทกับเข็มของท่าน อ่าตัวนี้เวลามันป้อนเข้ามาใช่ไหมครับรูนี้จะต้องมาตรงกันกับรูบูทนะครับ อ่าตรงกันแล้ว มันจะ โผล่มาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เวลาเราเอาเข็มเอ้ยเวลาเราเอาลำยัดเข้าไปในบูท อย่างนี้ ให้ท่าน ถอดลำออกมาถ้ามันลูกอ่าถ้าลูกมันอยู่ในรังเพลิงแบบนี้ แสดงว่าเข็มกับบูทของท่านดีนะครับใช้งานได้ แต่ถ้า ท่านลองป้อนลูกแล้วอ่า อ่าถ้าท่านมีตอนนี้ให้ท่านเอาโหลดของท่านมาเลยนะครับ มาลองป้อนลูก ป้อนลูกเสร็จท่านก็สมมติว่าท่านป้อนลูกเสร็จนะครับแบบนี้นะ ท่านอย่างนี้ท่านป้อนลูกเสร็จ ท่านถอดครอบออกมาอย่างนี้เลยมาดูว่าลูกของท่านมันอยู่จุดไหนของลำ ถ้ามันอยู่อย่างนี้ อ่าสมมติว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้ นี่ครับถ้ามันอยู่แบบนี้ แสดงว่าเข็มกับบูทของท่าน ไม่ดีนะครับท่านจะต้องไปเปลี่ยนเข็มใหม่ที่มันยาวกว่านี้ เพื่อที่จะให้ ลูกมันเข้าไปแบบนี้ นะครับให้ท่านดูเลยนะครับใครที่ทำกลุ่มไม่ได้ ส่วนมากแล้วจะเกิดจากท่านไปเปลี่ยนเข็มนะครับแล้วท่านไม่ได้ดูบูทบางท่านก็ อยากได้เข็ม อ่า เอฟ เอ็กซ์ จากใช้เข็มธรรมดาเงี้ยแล้วไปเปลี่ยนไปซื้อเข็ม เอฟ เอ็กซ์ มาใส่ อ่าพอเปลี่ยนเสร็จแล้วมันทำกลุ่มไม่ได้เลยยิงยังไงมันก็ไม่แม่นอ่า นี่ก็คือสาเหตุนะครับ เพราะว่าเข็มของท่านมันสั้นเกินไป ท่านจะต้องเลือกเอาเข็มยาวๆนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ยาวกว่ากันนะฮะสังเกตไหมครับ เป็นเข็ม เอฟ เอ็กซ์ เหมือนกันแต่ตัวนี้ยาวนะครับทำไมมันถึงยาว เพราะว่าบูทของมัน มันตื้นกว่านะครับตัวนี้บูทตื้น มันมันเลยต้องทำให้เข็มยาว ส่วนตัวนี้ บูทมันลึกนะครับ ร่องมันลึก มันเลยทำให้เข็มสั้น จุดที่เราต้องดูก็คือเวลาเราป้อนลูก ลูกของเรามันขึ้นเป็นนอนบนรังเพลิงไหมแค่นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มอะไรยังไงก็ช่างลูกของท่านจะต้องเข้าไปอยู่ในรังเพลิง ให้หมดนะครับ แบบนี้อ่า อันนี้เข้าไปแค่นิดเดียวเองนะครับมันจะต้องเข้าไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่แค่ครึ่งเดียวแบบนี้ แบบนี้ถ้าท่านป้อนแล้วมันได้แบบนี้ ท่านจะต้องไปหาเข็มมาใหม่นะครับ ไปหาเข็มที่มันยาวกว่าเดิมมาใช้ และอีกข้อหนึ่งที่ผมเคยย้ำว่าเวลาท่าน จะใส่ครอบลำ ใส่ลงไปในโหลดในบูทเนี่ยท่านจะต้อง ยัดให้เข้าให้สุดนะครับ ยัดให้สุดอย่างนี้ ถ้าท่านยัดไม่สุดมันอยู่ประมาณนี้ ลูกของท่านก็จะ อยู่แค่นี้นะครับ ก็จะเข้าอยู่แค่นี้ เห็นไหมครับว่ามันหลวมเลยไหมครับ มันจะหลวมเลยนะฮะเวลาท่านยิงลมมันก็จะรั่วออก ลูกของท่านก็จะ กระโปรงมันก็จะเบี้ยวก่อนที่มันจะออกไปมันทำให้กลุ่มไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่เจอสาเหตุนี้ทำกลุ่มไม่ได้ให้ท่าน ดูเข็มกับบูทของท่านก่อนว่ามันสัมพันธ์กันไหม อ่าเข็มของท่านมันยาวพอที่จะดันลูกเข้าไปในรังเพลิงไหมจุดนี้สำคัญมากนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ อี พี หน้าเราจะมาพูดเรื่องอะไร ก็ติดตามกันหน่อยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ